ปี สองพันยี่สิบหก ได้ชื่อว่าเป็นปีที่วงการคมนาคมทั่วโลกต่างจับตามอง เพราะเทคโนโลยีด้านการเดินทางด้วยรางนั้นก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด หนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ Ocean Breeze สองพันยี่สิบหก รถไฟรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อผสมผสานความเร็ว ความสะดวกสบายและบรรยากาศการเดินทางที่เปรียบเสมือนการล่องเรือท่ามกลางสายลมทะเล ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟธรรมดาแต่เป็นประสบการณ์ที่ผู้โดยสารทุกคนจะไม่มีวันลืม Ocean Breeze ถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากความสงบของทะเลและความพลิ้วไหวของสายลม โครงสร้างตัวรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถไฟมีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นก่อนๆถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้รถไฟทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ยังคงความมั่นคงและนุ่มนวลระหว่างการวิ่ง ภายในตู้โดยสารของ Ocean Breeze เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สร้างความประทับใจให้ผู้โดยสาร ห้องโดยสารถูกแบ่งออกเป็น สาม ระดับตั้งแต่คลาสมาตรฐานที่ออกแบบให้นั่งสบายพร้อมหน้าต่างบานกว้าง มอบทัศนียภาพเต็มสายตาคลาสพรีเมียมที่จัดที่นั่งกว้างขวางเหมาะแก่การพักผ่อน และคลาส luxury ที่เสมือนเล้าหรู มีทั้งเตียงปรับไฟฟ้าระบบความบันเทิงส่วนตัวและบริการอาหารระดับ fine dining จุดเด่นอีกอย่างของ Ocean Breeze คือการใช้ระบบ Smart Atmosphere Control หรือระบบควบคุมบรรยากาศอัจฉริยะ ที่สามารถปรับแสงสีและกลิ่นภายในตู้โดยสารให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายนอกได้แบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเช่นเมื่อรถไฟวิ่งเลียบชายฝั่งระบบจะปรับโทนแสงให้เป็นโทนฟ้าอ่อน พร้อมปล่อยกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนที่ชวนให้นึกถึงสายลมทะเลทำให้การเดินทางไม่ได้เป็นแค่การนั่งรถไฟ แต่กลายเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง ในด้านเทคโนโลยี Ocean Breeze ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานกับระบบกักเก็บพลังงานใหม่ที่เรียกว่า Blue Cell ซึ่งสามารถเก็บพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ซ้ำได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางทั้งหมดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงรุ่นก่อนหน้า นี่คือก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงการเดินทางสีเขียวที่ยั่งยืน อีกหนึ่งนวัตกรรมที่โดดเด่นคือระบบความปลอดภัย Ocean Guard ที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ เอ ไอ รอบตัวรถไฟคอยตรวจจับความผิดปกติของรางลมแรงหรือสิ่งกีดขวางล่วงหน้าพร้อมระบบปรับสมดุลทันทีเมื่อรถไฟเจอลมทะเลแรงๆทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยสูงสุด ในแง่ของประสบการณ์ผู้โดยสาร Ocean Breeze ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ แต่ละที่นั่งมีพอร์ตชาร์จไร้สายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและหน้าจอ smart glass ที่สามารถเลือกได้ทั้งการชมวิวจริงด้านนอกหรือเปลี่ยนเป็นโหมดความบันเทิง เช่นภาพยนตร์แผนที่เส้นทางหรือแม้กระทั่งห้องนั่งเล่นเสมือนจริง Ocean Breeze ไม่ได้เป็นเพียงแค่การคมนาคมจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่ถูกออกแบบให้เป็นการเดินทางที่สร้างเรื่องราว ผู้โดยสารสามารถเลือกแพ็กเกจการเดินทางแบบพิเศษ เช่นดินเนอร์บนรถไฟเลียบชายฝั่งในยามค่ำ หรือทริปท่องเที่ยวชมพระอาทิตย์ตกที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ซึ่งทั้งหมดนี้สร้างประสบการณ์ที่แตกต่างจากการเดินทางด้วยรถไฟรูปแบบเดิม นอกจากนี้โครงการ Ocean Breeze ยังถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางระหว่างประเทศ โดยเส้นทางหลักจะเชื่อมโยงเมืองสำคัญที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเล เช่นเส้นทางกรุงเทพมหานครภูเก็ต หรือเส้นทางนานาชาติอย่างสิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์ปีนังภูเก็ต ซึ่งถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการเดินทางท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่ทำให้ Ocean Breeze แตกต่างอย่างแท้จริงคือ จิตวิญญาณแห่งสายลมทะเล ที่แทรกอยู่ในทุกรายละเอียดตั้งแต่การออกแบบภายนอกที่โค้งมนคล้ายเกลียวคลื่น การตกแต่งภายในที่ใช้โทนสีน้ำเงินฟ้า ไปจนถึงประสบการณ์ที่ผู้โดยสารจะได้รับเมื่อได้นั่งอยู่บนรถไฟ